สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับหวยรัฐบาลงวดที่แล้วนะคะ เลขที่ออกก็คือ 803628 ใช่ไหมคะ แล้วพิกัดบนที่ กุ๊กเคยให้ไว้เมื่อ งวดที่แล้วใช่ไหมคะ กุ๊กให้เป็น พิกัดบน สูตรที่1หมื่นบวกพัน1 2 3ใช่ไหมคะ1 2 3นี่มา2ค่ะ จดไว้นะคะ1 2 3มา2ค่ะ สูตรที่2หน่วยบนบวก10ล่างบวก6มันจะได้6 7 8ใช่ไหมคะเด่นที่ให้ไป ก็จะเข้าที่7นะคะ ถ้าเราเอา1 2 3มามัดกับ6 7 8มันก็จะเข้าเจาะที่2 8ส่วนพิกัดบนอีกสูตรหนึ่งคือ10บนบวก9ตัวนี้หลุดค่ะ901หลุดนะคะ งวดที่แล้วกุ๊กคิดได้ แบบนี้ค่ะ แต่อันนี้คือคิดเป็นบนนะคะ คิดเป็นบนแล้วทีนี้ มันลงล่างก็คือ19มันจะมี19อยู่แต่มันลงล่าง สำหรับบางคนที่เล่นเจาะแล้ว กันล่างนะคะก็คือเล่นเจาะบนแต่กันล่างก็จะได้ค่ะ เรามากันที่งวดต่อไปกันดีกว่านะคะ งวดวันที่16มกราคม2564ค่ะ พิกัดบน สูตรที่1เหมือนเดิมนะคะหมื่นบวกพัน จะได้3 4 5ค่ะ จดไว้นะคะ3 4 5สูตรที่2หน่วยบนบวก10ล่างบวก6จะได้5 6 7ค่ะ ส่วนสูตรที่3 10บนบวก9ก็จะได้1 2 3อ๋อลืมบอกไปค่ะว่างวดก่อนถ้าเราเอา พิกัดบนทั้ง3สูตรมาวินกันก็จะแตก3ตัวอยู่นะคะ มันจะมีเลข0 1 2 3 6 7 8 9ก็จะตัดที่5 6ออกค่ะก็จะเหลือเลข8ตัวก็เลข8ตัวเอามาวิน3ตัวหรือ2ตัวมันก็ยังถือว่ากำไรอยู่นะคะ แล้วก็ตัดเลขที่ไม่ชอบออกไป อ่ะกลับมาที่งวดนี้ค่ะ งวดนี้3สูตรพิกัดบน3สูตรเอามา รวมกันมันจะเป็นวิน เลขชุดนะคะเป็นวินเอามาวินกัน อาจจะจับ2หางหรือ3หางก็ได้ก็จะได้1 2 3 4 5 6 7จำไว้นะคะ1 2 3 4 5 6 7งวดนี้3ตัวบนอาจจะอยู่ใน1 2 3 4 5 6 7 3ตัวหรือ2ตัวบนอาจจะอยู่ใน1 2 3 4 5 6 7ค่ะ อันนี้ให้คิดไว้ก่อนคร่าวๆนะคะ เพราะว่าเวลาว่างปุ๊บเราจะมาอัด บอกแนวทางหวยรัฐบาลกันเลยค่ะ3ตัวบนอาจจะอยู่ใน1 2 3 4 5 6 7ค่ะ อันนี้จดไว้แล้วนะคะ ส่วนเด่นกุ๊กคิดได้ที่5 6ค่ะ5 6อันนี้ยังไม่ฟันธงนะคะ5 6แล้ววินอาจจะอยู่ใน1 2 3 4 5 6 7ประมาณนี้ค่ะ สำหรับวันนี้กุ๊กก็ขอฝากแนวทางหวยรัฐบาลวันที่ 16 มกราคม 2564 ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แต่ก่อนจะปิด อย่าลืมกดติดตามให้กุ๊กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการวางแนวทางหวยรัฐบาลในงวดต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ